เพียว อัฉราพรคงยศ และบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีบินสมทบซีเกมส์ 2023 เพื่อล่าทองสมัย 16 ที่ประเทศกัมพูชา ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ได้ประกาศรายชื่อนักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยชุดสู้ศึกซีเกมส์ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมี 2 นักวอลเลย์บอลสาวไทยอย่างเพียวอัฉราพรคงยศ และบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีที่เพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจในลีกตุรกีมีชื่อติดในทีมชุดนี้ด้วย ซึ่งทั้งคู่จะบินมาสมทบเป็นกำลังหลักให้กับทีมทันทีที่เสร็จสิ้นภารกิจในลีกตุรกีเรามาฟังความคิดเห็นของแฟนกีฬาเกี่ยวกับเรื่องนี้กันค่ะ ความคิดเห็นนี้บอกว่าแค่มายืนยิ้มอยู่ข้างสนามเวียดนามก็เล่นไม่ออกแล้ว ความคิดเห็นนี้บอกว่าพี่เพียวน้องบิ๋มคือตำนานเจ้าแม่5เซตลีกตุรกีซาเลเย่แรงยังคงเหลือเฟือสู้ๆความคิดเห็นนี้บอกว่าสตาฟโค้ชคงเตรียมโปรแกรมฟื้นฟูร่างกายไว้ให้สาวๆแล้วล่ะคงฟื้นตัวได้ทันการใช้งาน ความคิดเห็นนี้บอกว่ามันแปรตรงสาวไดมอนด์ไม่ไปซีเกมส์เพราะติดแข่งสโมสรชิงแชมป์เอเชียแต่สองสาวซาเลเย่บินตรงจากอิสตันบูลไปแข่งซีเกมได้ ความคิดเห็นนี้บอกว่าขอให้น้องเพียวๆและบุ๋มบิ๋มรักษาสุขภาพและเดินทางปลอดภัยครับที่น่าเป็นห่วงก็คืออากาศตอนนี้ร้อนมากน้องสองคนเจอแต่อากาศเย็นกว่าจะปรับตัวได้ต้องใช้เวลานานชุดที่กลับจากญี่ปุ่นบีมยังพูดถึงเรื่องอากาศเลยความคิดเห็นนี้บอกว่าถ้าไม่มีเพียวๆบุ๋มบิ๋มอาจจะแพ้เพราะเวียดนามกำลังได้ใจเกมรับดีมากไดมอนด์แพ้เพราะตีติดบล็อกความคิดเห็นนี้บอกว่าเห็นด้วยที่สองสาวต้องมาเหตุผลอื่นก็มีแต่ที่สำคัญก็คือต้องสะกดทัพเวียดนามก่อนอย่าให้เหมือนกับฟุตบอลนะครับความคิดเห็นนี้บอกว่าพักในเครื่องพยายามหาเวลาพักให้เยอะที่สุดเพราะต้องแข่งต่อเลยแต่ว่าน้องน่าจะได้พักอยู่หรอกเพราะคิดว่าถ้าไม่เจอทีมหนักน่าจะไม่ต้องลงความคิดเห็นนี้บอกว่าไม่ต้องอ่อนให้ทีมชาติใดใส่ให้เต็มที่เพื่อประเทศชาติเล่นนิดหน่อยก็ยังดีเล่นให้ชาติอื่นๆดูว่าไม่ใช่อบต.ความคิดเห็นนี้บอกว่าทำยังไงได้เป็นคนเก่งและเป็นกำลังสำคัญของทีมสาวไทยอึดอยู่แล้วสู้ๆบุ๋มบิ๋มเพียวๆความคิดเห็นนี้บอกว่าเห็นทีมวิทยาศาสตร์การกีฬาของกกท.ค้นอุปกรณ์ไปฟื้นฟูนักกีฬาเต็มที่น่าจะช่วยได้ความคิดเห็นนี้บอกว่าเอา VNL ปีที่แล้วเป็นบทเรียนนะครับโค้ชเอาตัวหลักไว้ก่อนดีไหมซีเกมส์เรื่องเล็กน้อยเอาตัวใหม่ๆลงเล่นหาประสบการณ์ดีกว่าเพื่อให้เขาพัฒนาความคิดเห็นนี้บอกว่าแข่งเสร็จกลับเลยเนี่ยนะรีบเกินแสดงว่าทางสมาคมจะเอาไว้ลงในรอบลึกๆความคิดเห็นนี้บอกว่าเหนื่อยมากทั้งสองคนบิ้มกับเพียวสู้ๆครับเพื่อประเทศชาติและ FC ทั่วโลกครับความคิดเห็นต่อมาบอกว่าเดินทางปลอดภัยนะคะสองสาวระวังบาดเจ็บความคิดเห็นนี้บอกว่าคิดถึงสาวไทยอดใจรอที่จะรวมทีมกันอีกครั้งความคิดเห็นนี้บอกว่าเดินทางปลอดภัยนะคะน้องบุ๋มบิ๋มน้องเพียวเพียวความคิดเห็นนี้บอกว่าทั้งจิตใจและร่างกายตอนนี้น้องๆมีแต่ซีเกม ซีเกมส์และซีเกมส์คุณล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะอย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ